ครับ วิดีโอนี้ผมจะสอนวิธีการ เพิ่มรูปภาพ ที่มากกว่าสี่รูปครับ เพราะปกติโปรแกรมที่ผมทำไว้ มันสามารถเพิ่มรูปได้แค่สี่รูป ทีนี้เรามาดูกันว่าการเพิ่มรูปภาพมากกว่าสี่รูปทำยังไง ขั้นแรกเลยก็เข้าไปที่เพิ่มข้อมูล ที่เราเพิ่มเพิ่มข้อมูลกันแบบปกติครับ เข้ามาแล้ว เราจะเห็นว่าปกติแล้วเวลาเพิ่มข้อมูลมันจะมีช่องให้เราใส่รูปสี่รูป หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ทีนี้ ถ้าเราจะเพิ่มรูป มากกว่ามากกว่าสี่รูปทำยังไง เราก็ไปตรงนี้เลย ไปที่คลังภาพ สังเกตพอเราคลิกปุ่ม มันก็จะเปิด เปิดแท็บขึ้นมาใหม่หนึ่งอัน เป็นของคลังภาพ อันนี้ แท็บเก่าจะเป็นของเพิ่มข้อมูล แท็บใหม่จะเป็นอ่ะ แท็บเก่าจะเป็นของเพิ่มข้อมูลเมื่อกี้นะครับ แท็บใหม่ก็จะเป็นของคลังภาพ ที่ต้องเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้ย้ายรูปภาพมามา มาลงได้ได้ง่ายขึ้น นี้ผมจะไปที่แท็บของเพิ่มข้อมูลนะครับ เรามาทดสอบกัน ผมใส่ชื่อสินค้า ทดสอบแล้วกัน ตอนนี้ผมก็ใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็มีชื่อสินค้าแล้วก็รายละเอียดสินค้า ทีนี้ผมบอกว่าผมอยากจะเพิ่มรูปลงไปในเนี้ยในช่องกรอกข้อมูลเนี่ย ใส่หลายๆรูปทำยังไง แล้วก็ไปที่ ที่ส่วนของคลังภาพนะครับ ในในหน้าของคลังภาพก็จะมีส่วนหลักๆอยู่สองส่วนก็คือ แถบแถบช่องสำหรับ ลากรูปภาพใส่ กับช่องแสดงผลของภาพ มีสองอัน นี้ผมจะจะลองเพิ่มภาพให้ดูนะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บภาพ ในตัวอย่างก็คือโฟลเดอร์ เก้าสิบสาม ดับเบิลคลิก ก็จะมีรูปภาพอยู่ ผมก็จะเอารูปภาพในโฟลเดอร์โฟลเดอร์ เก้าสิบสาม เนี่ย ทั้งหมด หก รูปเอามาใส่ ผมก็ลากครอบรูปภาพเลย ก็ลากมาใส่ในช่อง ที่เขียนว่าลากไฟล์รูปมาปล่อยตรงนี้ ผมปล่อยละ พอลากเสร็จ พอลากมาปล่อยเสร็จแล้ว เป็นยังไง มันก็เราก็รอมันโหลดสักสักครู่ครับ ถ้ามันโหลดเต็มมันก็จะเป็นสีฟ้า อันนี้โหลดเต็มทุกทุกอันแล้ว เป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับ ต่อไปเราก็กดปุ่มแสดงรูปภาพ พอหลังจากที่เรากดปุ่มแสดงรูปภาพแล้ว รูปภาพมันจะมาปรากฏในช่องสีขาวๆนี้แทน และข้างบนก็จะหายไป ผมจะกดนะครับ กดแล้วเห็นจะเห็นว่ารูปภาพข้างบนหายไปหมดแล้ว ก็จะมีรูปภาพมาอยู่ในช่องขาวๆแทน ทีนี้ช่องมันแคบใช่ไหมครับ เราก็ขยายขยายช่องให้ให้ให้มันใหญ่ขึ้น จะได้จะได้เลือกรูปภาพง่ายๆ ทีนี้ขยายยังไง ดูตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีมุมมุมอยู่ มุมของของหน้าต่างเนี่ยครับ เรากดลาก ลากเพื่อให้ให้ช่องมันขยาย จะได้จะได้กรอบรูปภาพง่ายๆ ขยายกว้างๆผมลากเสร็จแล้ว แล้วก็เลื่อนดู ก็จะเห็นว่ามีรูปภาพที่เราได้อัปโหลดไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ทีนี้เวลา เวลาจะเอาไปใส่ในหน้าข้อมูลทำไง เวลา Copy รูป อยากให้ดูตรงมุมซ้ายล่างของคีย์บอร์ดนะครับ จะมีปุ่ม Control ที่เขียนว่า ซี ที อาร์ แอล ขั้นแรกเราคือกดคลิกที่รูปหนึ่งที สมมุติเราจะเอารูปนี้ไปใช้ คลิกที่รูปหนึ่งที มันก็จะมีกรอบสี่เหลี่ยมครอบอยู่ ทีนี้เราก็กดปุ่ม Control ที่คีย์บอร์ด กดค้างไว้ครับ แล้วก็ตามด้วยปุ่ม X ที่คีย์บอร์ดอีกทีหนึ่ง อ่า สังเกตว่ารูปมันหายไป มันจะเป็นการตัดรูป ทีนี้เราเราได้รูปแล้ว มันก็จะ อ่า รูปมันก็จะตัดเก็บไว้ในในในระบบคอมแล้ว เราก็มาที่หน้าเพิ่มข้อมูล เพื่อที่จะเอารูปมาใส่อีกหน้าหนึ่ง ทีนี้ผมจะเอารูปรูปที่หนึ่งเอาไว้ใต้คำว่าทดสอบ กด enter มาทีหนึ่ง แล้วเวลาเอารูปมาแปะทำไง ก็กดปุ่ม Control เหมือนเดิม กดค้างไว้นะครับ แล้วตามด้วยตัวตัว V ที่คีย์บอร์ด เป็นการวาง Control V ก็คือเอารูปมาวาง มาแล้วรูป ได้รูปหนึ่งได้มาหนึ่งรูปแล้ว ทีนี้เราเราจะเอารูปที่สองมาทำไง เรากลับไปที่คลังภาพ เราจะรูปนี้ต่อ เราก็คลิก แล้วกด Control X แล้วก็มาที่หน้าเพิ่มข้อมูล นี้ผมจะเอาไว้ใต้คำว่าทดสอบสอง กด Control V รูปที่สองมาแล้ว ต่อไปรูปที่สาม ผมเอารูปนี้มารูปล่างสุด Ctrl X มาหน้าเพิ่มข้อมูล ก็ คอนโทรล วี แค่นี้เองครับ ขั้นตอนการเพิ่มรูป ไม่ยากเลย จะมี ห้าถึงสิบ รูปก็ก็เพิ่มได้ แต่ข้อสิ่งที่ต้องจำไว้ก็คือ ถ้าเรายิ่งเพิ่มรูปเยอะเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้หน้าเว็บของเราโหลดช้ามากเท่านั้น ดังนั้นก็ควรเพิ่มให้มันกำลังดีครับ พอเราเพิ่มรูปเสร็จแล้ว เราก็เลือกประเภท สมมติผมเลือกเป็นนานาสาระ แล้วก็ตรงนี้สำคัญบังคับใส่รูป เราเลือกรูปรูปหนึ่งที่ ที่เป็นรูปหลักที่ให้มันเอาไว้โชว์เป็นไอคอน หรือว่าโชว์เป็นรูปรูปแรกสุดนะครับ ผมจะเลือกเลือกมารูปหนึ่งแล้วกัน สมมติผมเลือกรูปบ้านนี้เนาะ อธิบายสรุป ใส่ไป ราคาว่าหนึ่งร้อยบาท แล้วกดบันทึก อ่า รอสักครู่ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ เรากดไปดูว่าข้อมูลมันมาจริงเปล่า อ่า ก็จะเห็นว่ารูป รูปมันก็จะมาตามที่เราได้ได้เพิ่มไว้ทดสอบ อ่า ตามนี้ ก็วิธีการก็เท่านี้ครับ ไม่ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากเย็นอะไร โอเค